เลขาทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำไมนั่งเล่น
ประธานหิว
ได้เลยเดี๋ยวเลขาทำให้กินเลขาทำอร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว
จริงไหมเฮ้ย
จริง น้ำเพชรก็ทำอร่อยเหมือนกัน
เลขาทำอร่อยกว่าเลขาทำอร่อยกว่าเลขาอยู่กับประธานมาตั้งนาน
น้ำเพชรทำอร่อยกว่า น้ำเพชรทำอร่อยกว่า
หยุดทุกคนหยุดสองคนหยุดเลยถ้าอยากรู้ว่าใครทำอร่อยกว่าน้ำเพชรกับเลขาหม่อนน่ะต้องมาประชันฝีมือการทำอาหารกันละก่อนที่ทั้งสองคนจะเดือดไปกันมากกว่านี้ผมเลยจำเป็นต้องตัดสินใจให้ทั้งสองคนแข่งขันการทำเมนูในระหว่างน้ำเพชรกับเลขาหม่อนเมนูอาหารของใครจะมัดใจประธานได้อยู่มาใครที่ดูอยู่ให้กดไลค์และช่วยตัดสินไปพร้อมๆกันคะแนนเต็ม10หน้าตาอาหารของเลขาหม่อนกับน้ำเพชรเนี่ยทุกคนให้เท่าไหร่กันงั้นในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันเลยว่าระหว่างน้ำเพชรกับเลขาหม่อนเนี่ยใครจะทำอาหารได้ถูกปากถูกใจประธานที่สุดน้ำเพชรทำก่อนนะ
โอเค
เมนูอะไร
ยำขนมจีนลักชู
ตอกต่อย
นี่ก็ตอกต่อยค่ะ
พอแล้วค่ะน้ำมันพอแล้วค่ะมันจะอมน้ำมันค่ะ
โอ๊ย
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
เพชรมาอยู่ไม่กี่เดือนจะสู้เลขาได้ไงเลขาอยู่มาเป็น10-20 ปีได้ยังไงก็อร่อยอยู่ดีแหละถูกปากประธานแน่นอนบอกเลยคอยดูนะเมนูที่เลขาจะทำในวันนี้บอกเลยประธานต้องแบบว้าวมากเลยเพราะประธานไม่เคยกินเมนูในวันนี้บอกเลยอร่อยแน่ฝีมือเลขาไม่เป็นสองรองใครแน่นอนบอกเลย
เลขาอยู่นานน่ะคิดว่าจะทำอร่อยเหรอนี่น้ำเพชรนี่คอยดูน้ำเพชรจะทำให้สุดฝีมือมัดใจประธานแน่นอนเมนูวันนี้นะคะจะมัดใจท่านประธานตั้งหวังจริงแน่นอนคอยดูแล้วกันค่ะว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของประธานนะคะ
เอาละครับทั้งสองคนยืนประจำที่ทั้งสองคนนี้คิดว่ายังว่าใครจะทำเมนูอะไรให้ประธานกิน
คิดไว้แล้วไม่ต้องคิดหรอกแค่อะไรมาวางเลขาก็สั่งล้างใส่เป็นเมนูได้
คิดไปแล้ว เออเนี่ยน้ำเพชรก็ทำได้ค่ะหมดเนี่ย
เนี่ย หมดเนี่ยเลขาทำเมนูได้10-20 เมนูเลย
โอ้ย15 เมนู 20
เฮ้ย
ยังไงเลขาก็ต้องชนะเลขาเป็นคน
เมนูน้ำเพชรก็ทำได้ค่ะ
หยุด
อีเค
หยุดก่อนโอ้โหเถียงกันไม่อยู่สักทีว่ะเลขาจะทำเมนูอะไร
เล็กไม่บอกเลยน้ำเพชรลอกเลียนแบบ
เฮ้ยไม่ได้มันต้องบอกดิ
ถ้างั้นเลขาจะทำเป็นสามชั้นผัดพริกเผา
สามชั้นผัดพริกเผา
ทำเป็นไหมล่ะเคยกินไหมล่ะเคยกินไหมล่ะ
เมนูง่ายแค่นี้ก็ทำเป็นค่ะ
โอ้ยของแกทำอะไร
ยำขนมจีนลักชูรี่
โอ้โห
ยำขนมจีนเด็กๆแถวบ้านก็ทำได้
มันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะคะ
โอ้ยผัดพริก
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนเราจะมายืนเถียงกันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเราต้องวัดกันด้วยฝีมือการทำอาหารทั้งนั้นในคลิปนี้
โอ้
โอ้
งานก็ง่ายๆยังไงเลขาก็ได้มัดใจประธานแน่นอน
เออจริง มั่นใจอยู่แล้วค่ะ
ถูกปาก
หยุดโอเคทุกคนก่อนที่สองคนนี้จะเถียงกันไปมากกว่านี้ทุกคนกดไลค์เพื่อรอดูคลิปนี้นะครับว่าระหว่างเลขากับน้ำเพชรเนี่ยใครจะทำอาหารได้มัดใจประธาน
เลขาเลขาเลขายังไงก็เลขาบอกเลย
น้ำเพชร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 
เถียงกันอีกแล้ว
เลขาฝีมือไม่เป็นเลิศ
น้ำเพชรเท่านั้น
แล้วใครจะทำก่อน
เลขาทำก่อน
น้ำเพชร
เลขา
น้ำเพชร
เลขาสิเลขาฉันจะทำก่อนฉันทำก่อนเลขาทำก่อน
น้ำเพชรน้ำเพชรน้ำเพชร น้ำเพชรทำก่อนค่ะ
เอ
เลขาทำก่อน้
ยอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันเอางี้เป่ายิงฉุบ
น้ำเพชรทำก่อน
ครั้งเดียวพอนะ
ครั้งเดียวพอดิ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวประธานนับให้
ยังยิงเยาวปะกระเป๋ายิงชุบ
นั่นไงน้ำเพชรทำก่อนนะ
โอเค
เมื่อกี้เมนูอะไร
ยำขนมจีนลักชู
ตอกต่อย
นี่ก็ตอกต่อยค่ะผัดหมูพริกแกงอะไรตอกต่อย
พอดูนะสีสันออกมาแบบฉูดฉาดประธานดึงดูดประธานได้แน่นอน
โอ้ ย โอ้ย
ขอน้ำเพชรแค่ขนมจีนแค่เส้นสีขาว
นี่ค่ะ
จะไม่ได้แย่อี
นี่ค่ะทำแบบแผ่นซิปซูซ่าค่ะ
อ่ะ นะก็เราทำให้ดูเลยอ่ะไปทำเลยไป
เจอมา
เก่ง
เฮ้ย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 เริ่มแรกทำอะไรก่อน
ทอดปลาทูค่ะทุกคน
ทำไมต้องทอดปลาทูอ่ะ
วันนี้เราจะทำขนมจีนไอยำขนมจีนปลาทูค่ะทุกคน
อ๋อโอเค
นี่ค่ะหัวใจหลักของเราคือน้องปลาทูค่ะนี่นะคะเราจะทอดปลาทูนะคะใส่น้ำมันให้
พอแล้วค่ะน้ำมันพอแล้วค่ะมันจะอมน้ำมันค่ะ
โอ๊ย
พอแล้วค่ะน้ำมันเยอะมันจะอมปลาทูค่ะมันจะมีแต่น้ำมันนะคะ
แล้วแต่ค่ะเชิด
อะไรวะเนี่ยก็ทำอาหารก็ยังจะมาตีกันอีก
เอากระทะร้อนแล้วเนี่ย
ยังค่ะ
เฮ้ย
กระทะมันร้อนแล้วเนี่ย
ยังไม่รอค่ะ
เออทั้งคนเดียวไปเลย
เอาตะหลิวมา
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
เอามา ไม่มี
นี่นะคะเราจะทอดปลาทูให้กรอบๆนะคะทุกคน
น้ำมันเยอะปลาทูก็จะอมน้ำมันนะคะทุกคน
อันนี้กลัวน้ำเพชรทำอร่อยกว่าหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ต้องอยาก ใช่ค่ะแน่นอน
ถึงไปขัดขวาง
เลขามั่นใจเลขามากแค่น้ำเพชรคนเดียวเลขาก็เอาอยู่แล้ว
ให้มันจริงกับที่ปากตัวเองพูดนะคะ
แน่นอนค่ะน้ำเพชร
รอดูได้เลยว่าประธานอ่ะต้องเผ็ดแซ่บซูซ่ากับเมนูยำขนมจีนของฉันแน่นอน
ถ้าแกอร่อยประธานก็คงไม่มารักฉันหรอกยัง
เธอน่ะชิมอาหารครั้งเนี้ยเขาอาจจะมาหาฉันก็ได้เธอน่ะ
น้องๆทุกคนรอดูเลยนะคะว่ายังไงประธานก็ต้องเลือกเลขาเพราะว่าประธานรักเลขา
เป็นมือสอง
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าการแข่งขันในครั้งนี้มันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายสมานฉันท์กันหรือเปล่าดูดิทุกคนสังเกตดูเถียงกันทั้งคลิปเลยหัวจะปวดว่ะแล้วความลำบากใจก็ตกอยู่ที่ผมใช่ไหมล่ะทุกคนที่ผมต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งที่มันอร่อยที่สุดโอ้โหแล้วถ้าผมเลือกน้ำเพชรเลขาหม่อนก็โกรธถ้าผมเลือกเลขาหม่อนน้ำเพชรก็ต้องโกรธเหมือนกัน
โหประธานไม่ต้องคิดมาก
มาได้ไงวะ
ยังไงฝีมือเลขาก็ถูกใจประธานอยู่แล้วไม่ต้องคิดหนักหรอก
คือในครั้งนี้ประธานจะเป็นกลางให้มากที่สุดไม่ใช่ให้มากที่สุดหรอกเป็นกลางเลยเพื่อจะตัดสินรสชาติของเลขาหม่อนกับน้ำเพชรแต่ว่าถ้าประธานเลือกคนใดคนหนึ่งห้ามมีใครโกรธกันนะ
ก็ไม่ ได้เลขายอมรับกติกาของประธานอยู่แล้ว
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้การทำอาหารเราถามได้แต่ห้ามไปยุ่งกับคนที่ทำโอเคไหมเพื่อมันเป็นการเสียสมาธิของคู่ต่อสู้เราโอเคไหมน้ำเพชร
ได้ได้ โอเค
โอเค
โอเคอันนี้น้ำเพชรทอดปลาทูแล้วจะทำอะไรต่อ
ทอดปลาทูนะคะแล้วก็จะมาฉีกปลาทูให้มันเป็นชิ้นนะคะเป็นตอนแล้วก็เราจะ
อ๋อ
เริ่มทำการทำน้ำยำอะค่ะทุกคน
เลขาหม่อนเตรียมตัวรอเลยนะเมนูต่อไปของเลขาหม่อนคืออะไร
สามชั้นผัดพริกเผาไม่เคยทำให้ประธานกินเลยนะส่วนมากเขาจะเป็นแบบจะทำแบบเป็นอาหารมื้อเย็นอย่างนี้มันจะอร่อยไงมื้อเย็นก็จะต้องแบบกินกับญาติแล้วก็จะแบบแซ่บๆกันทุกคนแบบกินกับแบบพ่อแม่อะไรเงี้ยแบบแย่งกันกินทุกคนมันจะเป็นเมนูที่อร่อยมาก
เราย้ายกล้องมาอยู่ที่น้ำเพชรตอนนี้น้ำเพชรเอาปลาทูขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็แปลว่าทอดเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค นั่นแหละครับแก๊งปลาทูสองเข่งก็โดนผมเอาปลาทูมาทอดเป็นที่เรียบร้อยนี่แก๊งปลาทูสองเข่งดูไว้
นี่นะคะปลาทู
พูดดิปลาทูบูด
บูด
แก๊งปลาทูบูด
แกงปลาทูบูด
โอเคอันนี้ผมไม่ได้บอกนะครับว่าให้น้ำเพชรพูดนะครับนั่นแหละครับทุกคนในคลิปนี้ทุกคนก็รอช่วยผมตัดสินด้วยนะครับว่าสองคนนี้ทุกคนจะให้คะแนนใคร
อุ้ย รู้ไม่ต้องผ่าบางๆฝอยๆอ่ะ
นี่นะครับเมื่อกี้หลังจากที่เถียงกันไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มสอนกันละ
เป็นห่วงไงก็เลขาก็ในฐานะที่เลขาเป็นแบบแม่ครัวของประธานมานานไงก็เลยอยากถ่ายทอดวิชาให้น้องบ้าง
พูดตา
เลขาเอ้ยน้ำเพชรอยากได้วิชาจากเลขาไหม
ไม่ได้อยากเลย
น่านไง
ก็แบบนี้ไงที่ไม่ได้เอาวิชาไปอย่างงี้ไงเป็นไงเนี่ย โคตรใหญ่อะทัว
ทุกคนจับตาดูทุกคนดูด้านหลังนะ ตอนนี้เลขาหมอนกับน้ำเพชร ช่วยกันทำเฉยเลยว่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมเลขาหมอนมาช่วยน้ำเพชรอ่ะ
เพชรยังหั่นหอมไม่เป็น
อันนี้น้ำเพชรหั่นค่ะ
จริงเหรอน้ำเพชรยอมรับความจริงเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
น้ำเพชรเล็บยาวไงไม่ถนัดก็เลยมาช่วยหั่นนิดเดียว
โอ้
จริงไหมน้ำเพชร
มาเขามันกอกวันดิฉันค่ะ
อ่ะเมื่อกี้คุณยังอื้อออื้ออฉันยังเลยฉันช่วยคุณเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้โหคุณพอเจอกล้องแล้วคุณเป็นแบบอื่นอย่างนี้โอ้โหต่อไปเลยค่ะไม่ช่วยน้ำเพชรละ
น้ำเพชรไหวเปล่าน้ำเพชร
ไหวจ้ารอดูได้เลยจ้าพี่
รสชาติของน้ำเพชรมันจะบาดใจประธานไหมวะมันจะมัดใจประธานอยู่หรือเปล่าและตอนนี้น้ำเพชรก็ถึงขั้นตอน
แกะปลาทูแล้ว
แกะปลาทูจ้า
โอ้ยขอชิมเนื้อได้ไหม
ไม่ได้
ได้
มันจะไม่อร่อย
จ้า
เมื่อกี้น้ำเพชรบอกจะได้แล้วนะ
ไม่ถ้าเกิดประธานชิมก่อนปุ๊บเดี๋ยวรสชาติมันจะติดปากแล้วมันจะชิมอันอื่นไม่อร่อยไงมันจะผสมรสชาติรวมกัน
ชิมเลยค่ะ
เอาจริงๆ
แล้วปลาทูเราจะไปใส่กับขนมจีนยังไง
คนไงเราใส่ขนมจีนแบบแล้วก็เอานี้ใส่ลงไปก็เหมือนยำทั่วไปแต่ว่าเราเติมแค่ปลาทูทอดลงไปให้มันหอม
ดูน้ำเพชรดีสีเล็บแดงมากโอ้โหใครทำเล็บให้ครับเนี่ย
ทำเองค่ะ
เนี่ยทุกคนแค่นี้น้ำเพชรก็โกหกทุกคนแล้วเนี่ย
ต่อจากนี้น้ำเพชรกับเลขาจะเลิกเถียงกันไหมน้ำเพชร
เลิก
เลขาช่วยขนาดเนี้ย
เออก็ได้เดี๋ยวเลขาจะมาช่วยเพราะเลขาอยากชิม
โอเคอย่าเลิกเถียงกันแล้วนะโอเคถ้าเป็นแบบนี้ผมก็สบายใจนะครับว่าทั้งคู่
โอเค เนี่ยก้างเห็นก้างไหมเนี่ยก้างเอาก้างออกให้หมดเลยเนี่ย
บ้า
อุ้ยบอกไม่เคยฟังเนี่ยก้างไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก้างไหนเห็นไหมโอ้โห3-4 อันโอ้โหมากินประธานกินติดคอตายทำไมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเลขาหมอนทำไมเลขาหมอนมาช่วยขนาดนี้
ดูน้ำเพชรเอาก้างออกไม่หมดดูก้าง
โอ้ย
ถ้าเกิดประธานกินไปโอ้โหสงสารประธานแย่เลยเนี่ย
ใช่แล้วอุ๊ยแมงวันแมงวัน
ดูประธานดูก้างปลาทูอยู่ในผัก
โอ้ยแบบนี้อันตรายนะนี่
โอ้โหน้ำเพชรทำไม่รอบคอบเห็นมันบอกแล้วเลขาทั้งทำอร่อยทั้งสะอาดทั้งแบบ ไม่อยากจะพูดอ่ะเดี๋ยวก็ว่าอวยตัวเองอีก
จริงๆขั้นตอนการทำมันก็สำคัญเนาะ
ใช่
ถ้ามีก้างอยู่เนี่ยติดคอประธานไปทำยังไงอะทุกคนแต่ผมจะตัดสินด้วยรสชาติอาหารแล้วก็หน้าตาอาหารเท่านั้นนะครับอันนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการยำใช่ไหม
ใช่อ่ะ
โอเคใส่อะไรก่อน
นี่ปลาร้าหอมมากปลาร้าแบบนัวมากทุกคน
เฮ้ย ได้กินปลาร้าแล้วหิวว่ะ
ใช่
หิวส้มตำเลยว่ะทำส้มตำไปใส่ตัวไปด้วย
ใช่ ใส่ตัวด้วยใช่ไหม
ได้ไหมวะ มันได้ไหมวะ
ไม่ได้
2 ช้อนแซ่บๆ
ใช่แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะจึงแล้วเราก็จะมี
เหลืออะไรอีก
น้ำมะนาวนะคะทุกคน
มันต้องใส่มะนาวด้วยเหรอน้ำเพชร
ใส่สิคะถ้าไม่ใส่มันจะอร่อยหรอ
โอ้1 ช้อนเลย
ปึ้ง
1 ช้อนเลย
เท่านั้นค่ะ
แค่นี้ก็คนเลคนเลเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห เลิศ
เอาให้มั่นใจนะแต่ว่าเลขาจะรู้ดีว่าประธานนะชอบรสชาติแบบไหน แต่เลขาจะบอกไหมล่ะ
ไม่บอก
นั่นไงเห็นไหมล่ะเลขามันก็ไม่ยอมบอกเป็นไงน้ำเพชรคิดว่า
โอ้
พอดียัง
ยังค่ะ
ใส่อะไรอีกน้ำตาลนี่ต้องมีน้ำตาลอีก
ตาล
ประธานคือน้ำลายอ่ะ
หิว
ประธานคือน้ำลาย
หิวไงก็บอกว่าเลขาประธานหิวไงก็ประธานหิวจริงไง เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำเพชรจะชิมกี่ครั้งเนี่ยมาดูเอาให้มั่นใจนะน้ำเพชร
แน่นอนค่ะ
เอาให้ชนะเลขาหม่อนไปเลยนี่ครับทำการชิมอีกรอบที่2
เติมเปรี้ยวก่อน
เฮ้ยมีเติมเปรี้ยวด้วย
อร่อยจ้ารอชิมได้เลย ชิมก่อนเลิศไหม
ครั้งที่อะไรอะ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามละ
ชิมครั้งที่สามคอยดูรอบนี้จะเติมอะไรไหม
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
<laughs>
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ยน้ำเพชรมั่นใจเปล่าสามารถปรุงได้เรื่อยๆเลยนะไม่มีการจับเวลานะเอาให้มั่นใจตัวเองนะ
อันนี้อร่อยยังอ่ะ
เขาต้องมีการชิมการอะไรก่อน
รอบที่ห้าแล้ว
นี่
ก่อนเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนอะไรคะ
สี่รอบที่สี่
รอบที่สี่
เลิศ
เป็นไง
อร่อยอร่อย
เฮ้ยรอบนี้แล้วอร่อยแล้ว
คงเหลงลงเหลงลงเหลงมากเลย
ขอชิม
รอบที่ห้า
รอบที่ห้า
รอบที่ห้าแล้วนะ
ถ้ารอบนี้ไม่อร่อยก็ยอมรับ
โอ้เลิศ
เนี่ยเลือดอีกแล้ว
เลิศแล้วเลิศแล้ว
เลิศ มาต่อไปจะใส่อันนี้ละค่ะทุกคน
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใส่ไปเลย
ปึ้ง
แกให้แกให้
เดี๋ยวสังเกตน้ำเพชรนะครับ หันหน้ามาฝั่งนี้ เหงื่อตกแล้วครับตอนนี้ครับ
อากาศมันร้อน
กดดันหรือเปล่าน้ำเพชรกดดันหรือเปล่า
ไม่ได้กดดันค่ะเพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะ
น้ำเพชรกลัวแพ้เลยค่ะไงถ้าเกิดแบบขนมจีนเยอะกว่าน้ำมันจะไม่อร่อยไงมันจะแห้งต้องให้น้ำเยอะกว่าขนมจีนมันจะคลุกคลิก
รู้ดีมาก
น้ำเพชรว่าไงนะ
รู้ดีมากค่ะ
เนี่ยพอบอกแล้วเป็นอย่างเงี้ย
หัวใจรักของเขาคือ ปลาทูทอด
เฮ้ย
วันนี้แหละปลาทูสองเข่งจะโดนกิน
ปลาทูเน่าหรือเปล่าเบิ้ง
โอ้ยสีน่ากินว่ะสียำขนมจีนน่ากินมากเลยเลขาจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ดูได้แค่นี้จิ๊บเอง
เลิศ
อยากให้ทุกคนได้กินจังเลยว่ะเป็นตะแซบว่ะน้ำลายไหลอ่ะอันนี้เป็นอันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
และต่อไปก็เป็นเวลาของเลขาหม่อน
เล ต่อไปเลยค่ะจะทำเมนูสามชั้นผัดพริกเผานะคะทุกคน
โอ้จะอร่อยหรอเนี่ย
บอกเลยอร่อยแน่นอนอย่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยค่ะจะหั่นหมูก่อนอันนี้ชิ้นใหญ่ไปครึ่งเลยนะคะทุกคน
เมนูอะไรนะลืมเมื่อกี้เมนูอะไรนะ
สามชั้นผัดพริกเผา
เป็นไงน้ำเพชรสามชั้นผัดพริกเผานะเว้ย
มันจะอร่อยไม่อร่อยหรอก
เฮ้ย
อร่อยไม่อร่อยก็รอชิมดูก็รอดูการทำเอาแล้วกัน
ไม่เลิศโอ้โหหั่นหมูที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะประธานติดคอพอดีเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันโดนความร้อนมันก็หดนะคะทุกคนไม่ต้องเราไม่เหมือนเรากินหมูกระทะย่างไปมันก็หดกัน
โอ้ย ประธานจำเป็นอันนี้เลยค่ะ
เป็นไรวะ
โรคไตแน่เลยค่ะ
ทำไมอะ
เค็ม
เลขาทำเค็มเหรอเลขาชอบทำเมนู
ก่อนจะว่าคนอื่นอ่ะลองชิมรสชาติของตัวเองก่อนหรือยัง
โอ้ ยอันนี้อร่อยค่ะแซ่บมากจะบอกไว้เลยค่ะ
ใครก็ว่าของตัวเองอร่อยรสชาติของเราอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
เค็มแน่นอน
ฉันรู้ดีว่าประธานชอบรสชาติอะไรฉันก็อาจจะพิชิตใจได้
โอ้ ฉันก็รู้ค่ะฉันมาอยู่แค่ไม่ถึง2 เดือนกับเข้า3 เดือนฉันก็รู้ค่ะว่าเลยค่ะประธานเขาชอบกินแบบไหนคะ
ชอบกินแบบไหนอะ
ไม่บอกค่ะถ้าบอกคุณก็รู้สิคะ
ไม่รู้อ่ะฉันอยู่กับเขาฉันรู้อยู่แล้วค่ะ
ฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเขาสองคนฉันรู้ค่ะว่าเขารู้แบบไหนค่ะ
ไปกินตอนไหน
ไม่บอกค่ะ
ประธานไปกินกันสองคนตอนไหน ฮะ
เฮ้ยนี่เลขาหม่อนเลขาหม่อนน้ำเพชรช่วยนะ
เขาเปิดไม่ได้ค่ะฉันต้องช่วยค่ะ
มาเสร็จแล้ว
พริกเผา
นี่หมูหั่นเสร็จแล้วนี่สามชั้นนี่สามชั้นที่เลขาทำ
แล้วไงต่อ
ต่อไปเลขาก็จะหั่นกระเทียมที่คอที่ปอกไว้อันนี้ก็หั่นไปก่อน
โอ้ อะไรนี่นะ
น้ำเพชรชอบใจอะไรวะน้ำเพชรชอบใจอะไร
น้ำเพชรไม่เคยเห็นไงเพราะปกติน้ำเพชรจะใช้แต่ครกกับสากตำแต่อันนี้มันเปลี่ยนวิธีเนาะ
โอ้ โอ้กระเทียมเด่นกระเด็นเวอร์
ขั้นตอนต่อไปเลขาจะปรุงน้ำพริกเผาเลย
ปรุงน้ำพริกเผาคืออะไร
ก็ปรุงเลยเราเลขาจะไม่ปรุงในกระทะเลขาจะปรุงในถ้วยแล้วก็ผัดทีเดียว เป็นสูตรเคยเห็นไหมล่ะ
โอ๊ยมันจะอร่อยเหรอ
แบบนี้มันจะอร่อยเหรอ
แค่นี้มันก็ไม่เห็นน่ากิน
อู้น้ำพริกเผาของอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ น้ำพริกเผามันจะมีหลายแบบนะคะทุกคนน้ำพริกเผาหวานน้ำพริกเผาเผ็ดแล้วก็น้ำพริกเผาเค็มเดี๋ยวเราต้องอ่านก่อนมันนี่เป็นแบบไหนอันนี้เป็นน้ำพริกเผาสำหรับทำต้มยำน้ำพริกเผาอย่างนี้เห็นสีอย่างนี้นะคะทุกคนมันไม่ได้เผ็ดมากนะคะทุกคนมันเป็นสำหรับต้มยำละลายในน้ำมันจะไม่ค่อยเผ็ดนะคะมันจะจืด
ฟังไว้มันไม่ใช่เผ็ดมากนะ
รอดูเถอะถ้าประธานยัง
น้ำเพชร
ๆแล้วก็
ไม่ได้ชิมอาจจะรู้ได้ไง
ก็ไม่รู้ไง
แล้วแต่นะคะทุกคนใครชอบแบบออกหวานๆก็ใส่2-3ช้อนก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะทุกคนเดี๋ยวขายจะใส่ไปแค่ช้อนเดียวก่อนเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลทรายก็ซอสฝาเขียวนี่ซอสฝาเขียวแค่ช้อนเดียวช้อนเดียวพอ
ยังไม่ได้เจาะ
จ่อแล้วอันนี้ใส่อันนี้แล้วค่ะไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะทุกคนอันนี้ก็มีรสชาติเค็มเหมือนกัน
เจาะแล้ว กินออกเลยวะน่าไปใส่พวกแมลงทอดเนาะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเลขาจะหั่นทุกอย่างไปพร้อมเลยดีกว่าแล้วก็ลงผัดทีเดียวเลย
จัดไป
ไป
แน่นอนครับทุกคนเลขาหม่อนตอนเนี้ยผมว่าเลขาหม่อนเนี่ยเป็นคนที่ได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่าเลขาหม่อนเนี่ยอยู่กับผมมานานแล้วก็รู้นะว่าผมเนี่ยชอบกินรสชาติแบบไหน แต่ก็ไม่แน่นะเว้ยน้ำเพชรมันอาจจะมามืดนะเว้ยฟุกทำแล้วแบบรสชาติมันเข้าปากประธานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็รอช่วยพี่ตัดสินนะแต่ผมว่าน้ำเพชรของน้ำเพชรก็น่าจะอร่อยนะทุกคนดูดิ น้ำเพชรไปแอบกินของตัวเองอีกแล้วไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือหิวข้าวก็ไม่รู้นะ ดู
อร่อยจ้า
เนี่ยตอนนี้เลขาก็พยายามจะหั่นของทุกอย่างให้ครบนะคะทุกคนแล้วก็เวลาที่เราผัดเราจะได้ลงกระทะทีเดียวเลยเราไม่ต้องมาลังเลข้างนอกอีก
เมื่อกี้นะน้ำเพชรนะผมบอกเลยทุกคนน้ำเพชรนะกำลังนั่งกินตรงนั้นอยู่แต่ว่าพอผมเปิดกล้องปุ๊บในน้ำเพชรก็ยืนน้ำเพชร
นั่นไง น้ำเพชรเป็นคนอย่างนี้แหละ
อิ่มแล้วมั้ง
อิ่มไปละครึ่งท้อง อิ่มไปครึ่งท้องอยู่คนเดียวอะ
โอ้ยทำเป็นไหมน่ะ
ทำเป็นไม่เป็นก็รอดูนะคะน้ำเพชร
ใส่กระเทียมที่ซอยไว้ลงไปเลขาเร่งมือหน่อยได้ไหมเนี่ยมันหิวแล้วนะนี่
ใส่ ได้เมนูเลยค่ะแป๊บเดียวเพราะว่าเลขาเตรียมของให้หมดแล้ว
โอเคโอเคโอ้โหทานแบบท้องร้องแล้วใส่หมูเลย
รอ
โอ้
ทุกคนใส่น้ำมันนิดเดียวมันก็ พอเพราะว่าสามชั้นมันมีมันอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็น้ำมันมันก็ไหลออกมา
นี่ สูตรไหนวะนี่
ใช่คอยดูคอยดูน้ำเพชรเอาน้ำเปล่าให้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว ใช้น้ำเพชรได้ไง
น้ำเพชรขอเอาน้ำเปล่าให้หน่อย
ต้องถามน้ำเพชรด้วยน้ำเพชรเต็มใจไปไหมน้ำเพชรเต็มใจไหม
ไปได้
โอเคน้ำเปล่านะ
กัดฟันพูดมาเนี่ย
น้ำเปล่าหนึ่งแก้วก็ได้
นะขอชิมได้ไหมพี่เก่าเฮ้ยชิมไม่ได้ดิชิมไม่ได้ผิดกฎกติกา ขอดมดูแล้วกันดม
ยา
กลิ่นโคตรเค็ม เหมือนน้ำลาวา
ผัดพริกเผาของแท้
เฮ้ยสีน่ากินว่ะน้ำเพชรสีน่ากินเฉยเลยนะ น้ำเพชรบอกหลังกล้องแบบเนี้ยน้ำเพชรทำหน้าหลังกล้องแบบเนี้ย
ตัวประธานตัดสินให้เลขาดิ
โคตรฉ่ำโคตรฉ่ำ
แล้วก็จะใส่พริกนะคะทุกคน เพราะว่าประธานชอบกินอะไรที่มันฉ่ำๆนะคะทุกคน ใช่ไหมประธานพูด แล้วก็ประธานจะชอบแบบออกหวานๆนะคะทุกคนรสชาติ
นี่จะไปบอกน้ำเพชรทำไมล่ะ
น้ำเพชรทำเสร็จแล้วไง
หรอเออได้บอกได้
นี่ก็ทำหวานค่ะ
เฮ้ย น้ำเพชรบอกน้ำเพชรก็ทำหวาน แต่ผมก็ยังไม่ได้ชิมไง
โหระพาไม่ต้องผัดให้มันสุกนะคะทุกคนเดี๋ยวมันดำ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวมันจะไม่น่ากินเสร็จแล้วน่ากินไหม
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเมนูทั้งสองเมนูมาเสิร์ฟประธานได้เลย
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
ผักหมู
ยำขนม
เดี๋ยวเฮ้ยอย่าแย่งกันพูดดีเอาฝั่งนี้ก่อน
มาแล้วค่ะทุกคนสามชั้นผัดพริกเผาของเลขานะคะทุกคนดูหน้าตาดิสีน่ากินมาก
นี่ค่ะยำขนมจีนนะคะปลาทูนะคะยำขนมจีนปลาทูอร่อยแน่นอนประธานต้องชอบแน่นอนค่ะ
เฮ้ย มันเซ็งหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เซ็งค่ะ
รอเลขาหมดนาน
คนก่อนค่ะอร่อยแน่
โอเค อันนี้จะชิมของใครก่อนดีอ่ะ
น้ำเพชรก่อนก็ได้ค่ะ
เอาน้ำเพชรคนแรกเลยนะ
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเมนูของน้ำเพชรก่อนแล้วกันนะครับทุกคนยำอะไรนะ
ยำขนมจีนปลาทูค่ะ
ยำขนมจีนปลาทูนะครับต้องคนก่อนใช่ไหม
ใช่
น้ำเพชรบอกว่าต้องคนก่อนนะมันต้องกินยังไงน้ำเพชรมันต้องใส่อะไรบ้างเอาปลาทูใส่ไปไหม
ใช่ค่ะ
บอกได้นะว่าต้องใส่อะไรไปด้วยไหม
ตักถั่วค่ะ
ตักถั่วด้วย
ตัก3 2 1
3 2 1มับเขาให้ อ่ะเดี๋ยวให้ประธานพูดรสชาติพิจารณา
เดี๋ยวได้ไหม
อ๋อต้องลองกินสองอันก่อนเหรอ
ขอชิมของเลขาหม่อนได้ไหมของเลขาหม่อนชื่อเมนูอะไรนะ
สามชั้นผัดพริกเผาค่ะ
โอ้
บอกเลยน่ากินไม่เผ็ดหรอกมันจะแบบสีสันอาจจะดูเผ็ดแต่ว่ารสชาติอาจไม่เผ็ดนะคะทุกคนมันเป็นสีสันฉูดฉาด
อันนี้ต้องตักใส่อะไรไปเพิ่มไหม
ต้นหอมด้วยแต่ต้นหอมแต่หัวหอมมาเห็นไหมแล้วก็
แบบนี้นะ
มาก็ให้เลย3 2
แป๊บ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 
ทำไมอะ
เคลียร์ของน้ำเพชรก่อนอยู่ในปากเลยโอเค
3 2 1
3 2 1
ทำไมต้องนับวะ
ชิมเลยก็
ชิม
ทำไมต้องนับ 3 2 1 วะ
ให้มันเป็น
อ้ามเร็วอ้าม
อร่อยบอกเลยน่ากิน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดสินด้วยหน้าตาอาหารก่อนแล้วกันแล้วทั้งสองคนเคี้ยวอะไรกันอยู่วะ
ชิมไง
กล้องตัดไปนิดเดียวทั้งสองคนโอ้โห
คือของตัวเองแต่ว่าอร่อยแล้วมั่นใจ
เหมือนกันค่ะอร่อยเหมือนกันค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะตัดสินจากหน้าตาก่อนแล้วกันคะแนนเต็ม10นะโอเคไหมหน้าตาอาหารนะครับคะแนนเต็ม10ผมให้ของน้ำเพชร
ของเลขาไม่เผ็ดตรงไหนอ่ะ
ก็ให้ของน้ำเพชรก่อนแป๊บนึงกำลังจะ
เขายังไม่พูดคะแนนจ้าหนู
อ๋อเหรอ
ยังไม่ได้ตัดสินเลยผมให้ของน้ำเพชร7นะ7เต็ม10 ถือว่าเยอะไหม
เลขาขอ 7.5 ก็ได้
พอใจค่ะพอใจ
เลขาขอ 7.5
อ่ะเลขาหมอนเอาไป
ค่ะ
แต่ทุกคนดูของเลขาหมอนนี่หน้าตาสีจัดจ้านมากนะทุกคนเป็นทุกคนจะให้คะแนนของเลขาหมอนเท่าไหร่ผมให้8
เย้
เหลือรสชาติครับต่อไปจะเป็นรสชาติอาหารนะครับของน้ำเพชรก่อนเลยคะแนนเต็ม10ครับทุกคนคะแนนเต็ม10ของน้ำเพชรเอาไป8แล้วกัน8เต็ม10
สูงมากมาก
แต่ว่าจะบอกเลยว่าของน้ำเพชรเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าไงเค็มโดดมานิดนึงเอาจริงอยากให้ทุกคนมาชิมจังเลยของเลขาหม่อนหน้าตากินขาดไปแล้วมาดูเรื่องรสชาติกันรสชาติของเลขาหม่อนผมก็ให้8เหมือนกัน
ก็ดีไงก็สูงนะ
รู้ไหมเพราะอะไรคือเลขาหม่อนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินรสชาติหวานแต่นี่มันหวานเกินมันหวานโดดขึ้นมาเกินอันนี้ก็เค็มโดดขึ้นมาเกินเพราะฉะนั้นแล้วรสชาติอาหารผมน่าให้เท่ากันแต่ว่าหน้าตาเลขาหม่อนชนะไปอันนี้ไม่รู้นะว่ามันอาจจะเป็นแบบเพราะว่าน้ำเพชรทำมาวางก่อนหรือเปล่ามันอาจจะโดนลมเป่าแล้วมันทำให้น้ำมันซึมเข้าไปแล้วสีสันหน้าตามันไม่โดดเด่นขึ้นมาเดี๋ยวทุกคนดีกว่ามาช่วยกันให้คะแนนหน้าตาอาหารของสองจานนี้กัน
ของเลขาอร่อยสีก็น่ากินจัดจ้านมากดูที่ทุกคนจัดจ้านมากหอม
น้ำเพชรอร่อยแน่
เฮ้ยทุก
หมูกรอบมาก
กรุบกรับอร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยแบบรัว
คนเฮ้ยสองคนจะเพิ่งขิงกันสองคนจะเพิ่งขิงกันเอางี้ให้น้องๆไปคอยอ่านในคอมเมนต์คะแนนเต็ม10หน้าตาอาหารของเลขาหม่อนกับน้ำเพชรเนี่ยทุกคนให้เท่าไหร่กันเดี๋ยวคืนอินเสิร์ตควบคู่ไปให้ด้วยทุกคนอย่าลืมโหวตมานะครับ
น้ำเพชรเยอะๆนะคะทุกคน
เลขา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 ชนะเท่านั้นเลขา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 
น้ำเพชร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 
ดูของเลขาของเลขาจัดจ้านมากสีน่ากินมากค่ะทุกคนหมูนุ่มละลายในปากได้เลยนะคะทุกคนนี่หอมมาก
นี่ค่ะของน้ำเพชรปลาทูอร่อยมาก
หอมชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะทุกคนของเลขานะคะของเลขา
ปลาทูเชิ้นยังใหญ่มาก
ของเลขาของเลขานะคะทุกคนของเลขาด้วยจ้าเลขาของเลยนะคะทุกคน
มาดูมาดู
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยกดติดตามด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
ของเลขาจ้าของเลขาจ้า